สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะนี่นะคะ ก็เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะทีเราก็จะมาถ่าย ฝนตกน้ำไหลกันต่อนะคะที่ นี่นะคะ นี่ยาวไปนู่นนะคะฝนทางน้ำไหล ก็เราจะกระโดดข้ามไปพ้นหรือเปล่า หนึ่ง สอง โอ้ยไม่กล้าโดดนะคะจีกลัวมันไม่ข้ามนะคะ เพราะฝนตก น้ำมันไหล ก็นี่คือต้นมะปรางเนาะ ปลูกปุ๊บก็จะได้กินลูกปั๊บเลยนะคะก็ นี่นะคะ นี่น้ำ จะไหลจากด้านบนเนาะ ไปสู่ ด้าน หน้าถนนนะคะจีเมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากเลยนะคะจีฝนตกเยอะ รู้สึกว่าฝนตกเยอะ นี่นะคะ ก็นี่ น้ำก็จะไหลไปนู่น รู้สึกจะมีปลามาจากที่สระด้วยนะคะจี นี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นรถวิ่งผ่านนะคะจี ก็ไปอยู่ที่ถนนนั่นเลยนะคะจี นี่นะคะ เนี่ยฝนตก นี่ ทางน้ำไหลก็จะเลาะ ริมสระ ริมบ้าน ไปเลยนะคะซีนี่นะคะ ก็เรียกคลองไส้ไก่นะ ถ้าไม่มีตรงนี้น้ำคงจะล้นปิ่น ไปที่ถนนนะ นี่ก็สายน้ำ เสียงน้ำไหล ตรงนี้น้ำใสมากเลยนะคะจี นี่นะคะจี นี่นะคะ FC ที่เราถ่ายน้ำนะคะ FC เขาก็จะมาลงที่ ตรงนี้นะคะ FC ก็จะเป็นทางน้ำไหล ตรงนี้นะคะ FC เนาะ นี่นะคะ ก็เขาก็จะไหลไป เข้าท่อนะ FC อุ้ย มันเป็น เหมือนน้ำพุ่ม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 เนี่ยก็จะมีปลานะ FC นี่นะคะ ก็น้ำก็จะไหลไปด้านโน้นเข้าท่อไปนู่นนะคะสิ เข้าท่อไปก็ทะลุนู่นเห็นไม่ได้ไม่อยู่ตรงนู้นนะคะก็จะไป ลง สระบัวนะคะก็จะตรงนู้นก็จะมีสระบัวนะคะ ก็รองรับน้ำเราที่ไปจาก นานะคะพี่จ๋า รู้สึกว่าตรงนี้จะมีปลานะยุบยับยุบยับ อ๋อไม่ใช่ปลานะสิปู เห็นแล้วว่ามันเป็นปูนะนี่ค่ะ นี่องค์ปู่ปาริกิตนาคราชนะคะ FC ไป เดี๋ยวคลิปนี้ นี่นะพอฝนตกมาเยอะๆน้ำก็จะไหลจากท่อนี่นะบุบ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 ลงไปนะคะน้ำก็จะไหลมาจากท่อนี้นะคะ จาก ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะ FC ที่ FC ดูคลิปป้าท้ายบ้านอยู่นะคะ FC เนาะ นี่นะคะ FC ก็น้ำก็ถนนก็จะไหลมาตรงนี้นะคะ FC ถนนเราจะ ขุดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นถนน ซอยเข้าไร่เข้านาเขาเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะเนี่ย ตรงนี้น้ำก็ขึ้นมาจากข้างบนอีกด้านหนึ่งนะคะที นี่นะคะทางน้ำ สงสัยเมื่อคืนคงจะไหลแรงเนาะเห็นทางน้ำไหมคะที นี่ ทุกปีน้ำไหลแบบนี้ก็จะเห็นปลานะปีนี้ไม่มีปลาให้เห็นเนาะ นี่นะคะ ข้างในเนี่ยก็เป็นป่ากระเจียวนะคะที ก็ตอนนี้ไม่มีดอกแล้วไม่ใช่หน้ามันแล้วเนาะเป็นต้นกระเจียว ไม่รู้ถ้าฟันดีๆก็ลองจะเคี้ยวมั้งเนาะอ้อยเนาะ ฟันไม่ดี ทุกปีนะน้ำก็จะไหลขึ้นถนนแบบนี้นะคะพี่ ขึ้นถนนแบบนี้เลย เพราะว่าแต่ปีนี้ เขาเอาลูกลังมาถมเนาะ ก็ให้ถนนมันขึ้น ก็นี่นะคะ ทางน้ำไหลเมื่อคืนนี้ป้าที่บ้านก็เห็นเป็นทาง น้ำกวาดใบบงใบหญ้า นี่นะคะสิ เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ รั้วนี้ก็เป็นรั้วเฟื่องฟ้า เมื่อวานนี้ก็ มี มามัดกันเนาะให้มันไม่ให้มันตะพือขึ้น ที่ ถนนนะคะมันจะเกะกะทางรถหรือเปล่า ตัดต้นตะขบกันนะคะเมื่อวานนี้เนาะ นี่นะคะ FC เห็นเขาฮือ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 กันมาดูที่ ว่ามีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะคะ FC นี่นะ ลองกันคิดกัดคิดกัดนะคะพี่ ตรงไหน ไม่มีนะคะ โอ้สงสัยเขาลอยเขากบไว้ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศ โคกหนองนานะคะฝนตก น้ำไหล ก็เมื่อก่อนนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะคะไหลไปนู่นแล้วก็จะมีปลาเนาะเยอะแยะเลยนะออกจากสระเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลาดุกปลาช่อน ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่ปีนี้ เราไม่มีภาพแบบนั้นให้เห็นแล้วนะคะสิเราจะมีภาพแบบว่าไม่มีทางน้ำไหล จะเกลื่อนตาไปหมดแล้วเป็นเราจะเห็นทางน้ำไหล ที่เราขุดไว้นะคะ ทางด้านโน้นนะ อันนี้ก็ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีศาลาคุณยูโรตั้งไว้ตรงนี้เนาะก็จะมีบ่อน้ำป้าที่บ้านก็ได้ปลูกนี่ค่ะนี่ นะคะสีมือป้าที่บ้านปลูกนะคะสีเขียวชอุ่มเลยเขาเรียกต้นอะไรเนาะนี่นะคะ นี่ เต็มเลยนะคะสีนี่ป้าที่บ้านปลูกไว้กับ พี่เฟื่องบุญชูเนาะนี่เนี่ยปลูกไว้ นี่นะคะ ก็ เป็นถ้าเราแยกพันธุ์ได้มันก็เยอะเนาะ เมื่อวานนี้ ไปที่โน่นเราบอกว่าอย่าเอามาเลยที่นาเราก็มีนี่นะคะ โอ้นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ ขาวชั่วเลยหน่อขาวนะคะพี่ว้า นี่นะคะพี่ หน่อขาวมากเลย นี่นะคะ หน่อขาวมันออกมาหน่อไม้เลยนะคะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะป้าที่บ้านก็ยกมาสองกระถางนะคนละ กระถางกับแอนนะยกมาเนาะ นี่นะคะก็ คลิปรวมๆภาพนะคะพี่ก็ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะสวด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม ก็ อัปเดตนะคะอัปเดตทุ่งนา ให้ชม ทางน้ำไหลทางน้ำไปน้ำมานะคะพี่ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะหลังฝนตกนะคะ